สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กลับมาพบกับมะม่วง Mango Gaming อีกเช่นเคยนะครับ เอ่อ เราอยู่ในเกม American Truck Simulator นะครับ คลิปนี้ ยังอยู่กับเจ้าปีเตอร์นะฮะ สามหกสอง นะครับ วันนี้ผมมาเปิดคลิปที่ปั๊มเพราะว่ารับงานแล้วก็มาเติมน้ำมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวปลายทางจะไปส่งที่เมืองแกรนด์แคนยอนวิลเลจฮะ บริษัทไบตูเมน จริงๆผมรับงานสายไฟมาจาก ที่สายงานขุดถนนเนาะ ผมก็ยังงงๆอยู่ฮะว่า เออทำไม ให้เอาจากไซต์งานกลับไปส่งที่บริษัท นะ เมื่อกี้ก็บริษัทไบตูเมนเหมือนกันนะฮะที่ไปรับงานเนาะ ก็เป็นม้วนสายไฟสองม้วนนะ ไม่เป็นไรฮะ ลูกค้า ลูกค้าอยากให้ขนอะไรเราก็ขนหมดนะฮะ <laughs> ได้เงินนะ ไม่เป็นไร น้ำหนัก สิบหก ตันครับ นี่สายไฟชื่องานเคเบิล นะครับ หรือว่า ขนสายไฟนี่แหละฮะ ง่ายๆนะ สอง สอง roller นะครับ สิบหก ตันน่าจะลูกละ ลูกละ แปด ตันเนาะ ก็เดี๋ยวไปส่ง แกรนด์แคนยอน นะครับ ถ้าเที่ยวดีอยู่ระยะทางไม่ไกลครับ สองร้อย สองร้อย กว่าโล สองร้อยสิบสาม กิโลนะครับ เนาะ เป็นไมล์ก็ประมาณสัก กี่ไมล์จำไม่ได้ละ ตอนรับงานไม่รู้กี่ไมล์จำไม่ได้ <laughs> จำไมล์ไม่ได้แต่ประมาณ สองร้อย กว่าโลฮะ ก็ยังอยู่กับหัวเจ้า สามหกสอง เหมือนเดิมนะ ผม เอ่อ ไปปรับแต่งรถนิดหน่อยฮะ ย่นเชสซีลงมา ให้สั้นลงนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าหน้างานมันเชสซีที่แล้วมันขับลำบากครับ เวลาไปเข้าเนี่ยพวกหน้างานแคบๆอะไม่ไหว ถอยยากครับ แล้วก็เปลี่ยน ตัวบังโคลนนี้เป็นแบบ small นะ แบบบังแค่โคลนด้านหน้านะครับ ก็เดี๋ยวออกเดินทางครับ งานนี้ไม่ไกลมากครับ สองร้อยกิโล จริงๆผมเข้าผิดนะเนี่ย มันต้องเข้าทางนี้เนี่ย ลูกศรก็อยู่นี่ <laughs> จะโดนเด็กปั๊มด่าว่าไม่รู้เนี่ย ไปออกเดินทางกันครับ เดี๋ยวนะฮะ ผมขอดูเส้นทางนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราออกนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยจริงๆผมรับงานที่ตรงนี้ไบตูเมนเหมือนกัน นะ ไม่รู้โดนตีม้วนสายไฟกลับหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรฮะ ลูกค้าให้ขนเราก็ขน รถมา ค่อยๆแย่ออกไปมองไม่ค่อยเห็น จอดให้เราเนาะ โอเคครับ โอ้มีบอลลูน ให้ขึ้นเที่ยวเลยครับตรงนี้ ดูดิฮะโอ้ตรงนี้มันเป็นอะไรอะ แกรนด์แคนยอนเหรอ โอ้สวยฮะ แม่อยากจะเอารถไปบินไปจอดถ่ายรูปเลยฮะ อย่างงามโหถ้าเราเลี้ยวขวาไปไปจอดสะพานนั่นน่าจะสวยฮะ แต่เหมือนคุ้นๆว่าเราเคยมาแล้วนะ แถวเนี้ย คุ้นๆนะคุ้นๆ ถนนมันเป็นเส้นสีเหลืองแล้วด้วยนะ ผมว่าผมเคยมาแล้วนะ ทางลงเขา มันไม่เตี้ยมากนะครับคันนี้ เนี่ยกดรถลงสุดก็ยังไม่ค่อยเตี้ย ขับง่ายอยู่ เหมาะกับการเอามาวิ่งงานให้พี่คาโก้เวลาเข้าไซต์งงไซต์งานเนี่ย สบาย หลังก็น่าจะด่าเราแล้วนะขับช้าเกินนะฮะ <laughs> เส้นนี้วิ่งหกสิบห้าไมล์นะ เดี๋ยวทำความเร็วขึ้นไปหน่อยฮะ ผมก็อยากจะขับดูวิวไปนะ ไม่อยากจะรีบมากฮะ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะ อีกร้อยโลถึงแล้วฮะ งานนี้ไม่ไกลฮะสองร้อย สองร้อยโลนิดๆ เดี๋ยววิ่งมา หกสิบห้าไมล์ดีๆ เหลือหกเหลือห้าสิบห้าเลยฮะเนี่ยป้ายเตือนก็ไม่มี เวรกรรม เนี่ยน่าจะเตือนเราซะหน่อยนะ ไปลงไปเหลือห้าสิบแล้ว นี่เหลือสามห้าเลยเวรกรรม โอ้โห ตำรวจตามมาจะทำไง เดี๋ยวเราคันนี้ออกให้แล้วกันนะ บังให้เราแล้วเราค่อยออก โอเคเขาออกแล้ว ผมว่า จี พี เอส นี่มันบังวิวผมนะ เดี๋ยว ถ้าไปส่งเมืองนี้เจออู่ผมจะเปลี่ยนให้มันเล็กลงแล้วกันนะ <laughs> ยอมใช้อันเล็กแล้วกัน มันบังวิวอะแหม มาอยู่ตรงกลางพอดีเลย มันใหญ่นะ แต่มันง่ายนะ มันขับง่ายนะ เส้น จอมันใหญ่ไง มันดูง่าย น่าจะย้ายมาไว้ข้างล่างได้ ผมหาจุดติดมันไม่มีข้างล่างนะ มีอยู่ซ้ายมือตรง มุมซ้ายนี่แล้วก็ มีตรงนี้เลยฮะ มันเป็นมอดนะ จี พี เอส มอด โอ้ขึ้นทางชัน ขึ้นทางชันนะ อีกสิบสองกิโลถึงแล้วฮะ คลิปนี้ก็สั้นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ เหลือสามห้าเลยนะ โอ้โห ตำรวจตามมานี่ผมโดนแล้วเนี่ย ลงไม่ทันหรอกฮะ ห้าห้ามาแล้วเหลือสามห้าเลยโห นอกจากเบรกจึ๊กเลย <laughs> นอกจากบังวิวแล้วยังบังรถอีกนะ ออกได้ไหมเนี่ย เบรกดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์ <laughs> ผมไม่เคยมานะเมืองนี้ เมื่อกี้ตอนรับงานในแมปยังขึ้นเป็นจุดทึบอยู่อะ เฮ้ยให้ขับแค่ยี่สิบห้าเองนะเนี่ย เดี๋ยวลองถอยดูนะฮะ บริษัทแคบซะด้วย มีเนื้อที่ให้ถอยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห เอาเรื่องฮะ โอ้โห ยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่มีไอ้นี่ให้ถอยเลยฮะ โอ้ ถอยไม่ไหวฮะ แคบเกิน <laughs> มันต้องกลับลำฮะ ต้องกลับลำ อาจจะใช้เวลา ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาว ก็เดี๋ยวไง ผมลงคลิปตรงนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การเล่นของผมก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ช่องเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ